สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็อากาศร้อนทันที สายๆ มาแฮ่งอยู่ยาก ฮ้อนโพดฮ้อนโพ วันนี้ 17 เมษาพี่น้องจ๋า หลายคู่หลายคนก็สิเริ่มทยอยไปทำการทำงานปกติแล้วเนาะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดงาน 17 18 เมษา แต่อยู่บ้านบ่าวหมีบางหม่องก็เขาเจ้าเล่นสงกรานต์ฮอดวันที่ 17 พู้นเด้เนาะ มื้อนี้เขาเจ้ายังเล่นกันอยู่ ฮ้อนพี่น้อง แห้งแล้ง ฝนบ่ตก ฟ้าฮ้องซื่อๆ ปกติแบบช่วงนี้นะสิได้ไปเก็บเห็ดแล้วเด้ ฝนตก ดอกคูณหน้าบ้าน บานบ่ทันสงกรานต์ซ้ำ นี่กำลังออกดอกเต็มอยู่ แต่ว่าอันนี้หังก็ออกดอก หลายคนสงกรานต์ก็บ่ได้ไปเที่ยวไส หยุดแค่บ่กี่มื้อ บ่ได้กลับฮอดบ้านก็มีเนาะ บางคนก็ทำงานปกติ สงกรานต์ได้ค่าแรง ได้ค่าแรงแรงครึ่ง ทำงานช่วงวันหยุด คิดเห็นเจ้าของพี่น้องจ๋า เพราะบ่าวหมีเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดเลยเด้ อยู่กรุงเทพฯ ทำงานตลอด บ่ว่าสิเป็นเทศกาล ปีใหม่ตรุษจีน สงกรานต์ก็บ่เคยได้หยุดนำหมู่ ปีหนึ่งบ่มีโอกาสได้หยุดเนาะ เฮ็ดงานตลอด ก็หลายอาชีพอยู่เด้ที่เขาเจ้าเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุด บ่ว่าสิเป็นแม่บ้านจั่งซี้นะ เป็นงานที่แบบบ่ค่อยได้หยุด กับงานอาชีพ รปภ. เฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดพี่น้อง เพราะว่าบ่าวหมีก็เคยทำงานตรงนี้มาก่อนเนาะ เป็น รปภ. มา 9 ปี อยู่แถวเขตบางบอน 9 ปีแทบสิบ่ได้หยุดงานเลย ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็บ่ได้หยุด นอกจากลากลับบ้าน ช่วงสงกรานต์เนาะ ถ้าทำงานบริษัทงานโรงงานก็จะเป็นหยุดทุกวันอาทิตย์ แห้งแล้งคักแห้งแล้งแน่ ยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนติทำ
วันที่ 29 เฮ้ย 19
วันที่ 19 น้องทำเปิดเรียน พักช่วงสงกรานต์หลายมื้อ ฮู้อยู่หมากหยัง หึ
หมากตัวบอลลูนเอามาให้กินนะ
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่ามะม่วงหนาวมะนาวโห่ กินแล้วเปรี้ยวปี๊ด
ตัวบอลลูนออกมาให้กิน
แต่ว่ามันกำลังออกลูก
หมากนาวโห่
รถเขาเจ้ามาหยัง ซีมึงดู
เอาตัวนี้
เอาหน่วยใหญ่มันเอาบ่
เอาหน่วยน้อยบ่
กินโลด หวานหวาน
ใส่หวานซะ
แห้งแล้ง สังเกตให้ดีเด้อพี่น้องจ๋า ระหว่างยามนากับยามฝน เอ้ย ยามฝนกับยามแล้ง แตกต่างกันเด้ ยามนี้แนมไปแล้วก็แห้งแล้งเนาะ ถ้ายามฝนมันก็เขียว มันก็มีหญ้าเต็มอยู่เบิดแถวเดิ่นเนี่ย บ่ค่อยได้ไปไสดอกพี่น้อง หน้าแล้งก็สิบ่ค่อยมีแนวเฮ็ด ไปเยี่ยมแมงจีนายได้หลายบ่คืนนี่
ถ้วยหนึ่ง
กินเบิดละ
ยังน้อยหนึ่ง
บ่ได้ไปแย่ไข่มดแดงบ่
สบายดีพี่น้อง สิไปอยู่เดียวนี่แหละ
หากว่ายายรวยสิมาออกมาแย่แต่เช้า คือบ่เห็นออกมา
อยู่จักไปทางไหน
แล้วออกมาแล้วเมื่อกี้นะไปด้วยนะ
มา
ออกมาแล้วบ่
ว่าสิไปป่าเพิ่น
สิพากันไปแย่ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงช่วงนี้ก็เริ่มอยากเบิดแล้ว มันเริ่มเป็นแม่เป้ง เป็นนางเบิดแล้วเนาะ ช่วงเดือนก่อนน่ะหลายหลาย บัดช่วงเดือนนี้พัดบ่ค่อยมีแล้ว มันเริ่มเป็นแม่ แก้วจ๋า
มันซื้อมาแอปเปิลนะ
แก้วจ๋า คนบ่ค่อยอยู่แล้วก็บ่ได้เว้าเด้ บ่ปากนก ถ้าคนอยู่ประจำซุมื้อซุมื้อแล้วก็เว้า
ตกเมื่อจะ มันเอาไปใส่แล้วมัน
มันเลือกไปรุ่นไปอยู่จังว่า กินข้าว
ยัง
ข้าเจ้าแล้ว
ช่วยเพลงบอกมา
บรรยากาศเที่ยงไร่เที่ยงนาก็ดีกว่าอยู่บ้านพี่น้องอยู่บ้านนะมันแออัดเนาะ
ยังถาม
บ่ค่อยเป็นตาอยู่ อยู่เถียงไร่เถียงนาสบายแบบอยู่กับธรรมชาติเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
มันใครบอก
เลี้ยงวัว
ใครมาได้ ไปใครบอก
สีเขียวแต่ต้นไม้นี่แหละ แต่ว่าหญ้าบ่มี บ่ได้ปั้นอ้อยติยายรุ่น ปั้นแล้ว อันนี้ดอกสตันพี่น้อง ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์สมัยตะกี้เขาเจ้าสิเก็บไหว้พระเด้ยามมื้อแลง เนี่ยดอกสตัน แต่ยามมื้อเช้ามันสิมีกลิ่นหอมคล้ายๆคือ ดอกมะลิ มันเป็นดอกไม้ธรรมชาติ อ้อยก็เริ่มตายเบิดแล้ว ฝนบ่ตก นี่ สวนอ้อย เดี๋ยวสิตัด ไว้ปั้นน้ำอ้อยให้สาวแสงเพิ่น อีซุมลำใหญ่ตัดเบิดแล้ว นี่ แต่ว่าฝั่งน่ะตัดเบิดแล้วยังเหลือแต่ฝั่งนี้ ก็ยังหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าตัดแล้วบ่ได้ปลูกต่อได้เป็นปีที่แล้ว พอฝนตกมันก็เกิดต่อเก่า แห้งงามกว่าเก่าอีก ใบอ้อยมันบ่ได้ค่อยได้ซ่อม มันเลยหก แต่ว่าส่วนใหญ่กะ เวลาเขาเจ้าสั่งหลายๆ กะจั่งตัดเนาะ บ่ได้เฮ็ดไว้ หวานพี่น้อง ปลูกเอง ตัดเอง ขายเอง แต่ว่า ปั่นเมือให้สาวแสงกับเทื่อละสองสามขวด เบิดแล้วจั่งเฮ็ดใหม่ ได้ลำใหญ่ๆ นะ ยายรุ่นข้างหน้า มันแดด มันเริ่มอันนั้นแล้ว
ได้สามขวด
ยายรุ่นเราเคยไปตัดอ้อยอยู่ฝั่งไทย เมื่อก่อนน่ะไปสู่ปีสู่ปี ถึงฤดูตัดอ้อยแล้วก็ไป หังก็สิบ่ได้ไปประมาณจักปี 2 ปี ตั้งแต่โควิดมาเนาะ 3 ปี
ผ้ามันมีอะไรอยู่เฮือนให้เราออกมา 3 เดือน มาเอาผ้า
ตัดอ้อยรับจ้างอยู่ฝั่งไทยอะ เหมาเป็นไร่
ฮะ นั่นสิ
อันนี้ก็ได้หลายขวดอยู่
ด้วยเป็นน้อยๆ บัดไปปั้นนะ
ห้าหกขวด ได้หลายขวดอยู่ บ่แม่นฮอดหกขวดบ่ หกขวด เจ็ดขวด ไปก็ต้องเอาไปขูดก่อนเด้อพี่น้อง ขูดแล้วก็ล้าง โอ้ย หลายเนี่ย ได้สองถังเห็นไหม เพิ่นว่าสิไปแย่ไข่มดแดงกับยายรวย นี่แน่ ขูดก็กลัวสิแล้ว มารีดน้ำอ้อยอีก ยายรวย มาเถิด คันบ่ขูดแล้วเปลือกมันดำพี่น้อง เวลาไปรีดน้ำแล้วมันอยากออกดำๆ เนี่ย คือมันเนาะ ไปล้างมันบ่ได้ออกเด้ เขาต้องขูดแบบเปลือกมันออก แล้วจั่งไปล้างอีกทีหนึ่ง อันแนวขูดอ้อยก็บ่ได้ถูกๆ เด้พี่น้อง บ่แม่นอันละ 200 แม่นบ่ อันละ 200 หรือ 150 นี่แหละ <coughs> ขูดแล้วต้องมาล้างอีก สิไปหาแหย่ไข่มดแดง ไปกับยายรวยสองคนเพิ่นพี่น้องจ๋า ไปมันต้องไปช่วงเช้า ถ้าช่วงบ่ายๆ แดดมันฮ้อนแล้วมดแดงมันโผล่เนาะ มันกัดเจ็บ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี